สบายดีพี่น้อง กลับลาวแล้วครับ โอ้ บ่แม่นกลับไทยแล้วพี่น้อง ฝน น้องเห็นบ่ ฝนเด้อพี่น้องเด้อ ข้างนอกบ่เห็นหยังเลย สวัสดีครับพี่น้อง กะสิมืดๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเมือพี่น้อง ถ้ามาเล่นนำน้องก็ 2 คืนเนาะ 2 คืน 3 วัน พอดีพี่สาว FC ของอ้นใหญ่ก็กลับพร้อมกัน ลาวว่า แล้วพี่กลับพร้อมมนต์กับเพชรเลยว่าซั่น ก็เลยมานำกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางหน้า ข้อยขึ้นช้ากว่าหมู่ก็เลยได้มานั่งทางหลังพี่น้อง อะไรก็ขอบคุณเด้อพี่น้อง อาจจะมืดจักหน่อย ขอโทษขออภัย ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนออกแล้ว กำลังจะข้ามน้ำโขง ไปก็จะไปส่งยายลาวอยู่ บขส. ลาวซื้อตั๋วไว้แล้ว ลงรถนี่ ลาวก็ติดรถใส่ของข่อย ข้อยก็สิแล่นไปส่งเอื้อย ลาวซื้อตั๋วไว้แล้วนะ ข้อยก็สิไปส่งลาวอยู่ บขส. มุกดาหาร แล้วพวกข่อยจั่งสิกลับพี่น้อง ฮอดแล้ว ไทยแล้วพี่น้อง มัวแน่เด้อพี่น้อง ขอโทษ มองมาจากลาวเมืองไทยเฮาเนี่ยงามอีหลีพี่น้อง มองมาจากประเทศลาวเฮาเนี่ยงามอีหลี
ไปพี่น้อง เอามาส่งอันพี่สาวคนสวยแล้วที่ บขส. ส่งที่นี่นครชัยแอร์นี่พี่น้อง คน โอ้ย มืดเลยเด้อ ไปเห็นหุงซ้ำ ไป
ไปโรงแรมนี่ก็พอ
นี่พี่น้อง โรงแรม
บอกว่ามาส่งพี่สาวนะพี่น้อง อันนี้รถ
มานำกันเลยค่ะ มาพร้อมกัน
อันนี้รถคันนี้ออกก่อนเราเนาะ
เอาของเรา 2 ทุ่มครึ่ง อีกครึ่ง
ของเรากลับทางไหนของเรา
ของเราเลี้ยวซ้าย อันนี้รถมุกดาหารไปร้อยเอ็ดมั้งนี่ เออ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด กรุงเทพฯ เลี้ยวซ้าย ไปพี่น้อง มืดแล้ว ไปไปไป 2 ทุ่มแล้วตอนนี้ ของพี่อู๋ 2 ทุ่มครึ่ง พอดีเป๊ะเลย
ทุกคน ขี่รถขึ้นภูเขา ขี่รถขึ้นภูเขานะคะทุกคน
ทดสอบว่าอึดทนนานหรือเปล่า
ทางโค้ง เราจะขึ้นไปวัดภูมโนโรมนะคะ
จะหูอื้อคือข่อยบ่
กะอื้ออยู่หน่อยหนึ่ง
อันนี้บ่ได้สั้นส่ำมันเขาอันอยู่จังหวัดตากเข้าไปเนาะ
เกาะช้าง
เออเนาะ
ตอนที่เราไปตอนนั้นนะ
เออ
มันยังเล็กอยู่เลย
แต่มันก็ขึ้นไปประมาณนี้อะเนาะ แต่มันหักศอกเนาะอันนึงเนาะ แกกินน้ำมันขนาดนี้เลยเนาะ
ใช้เกียร์ต่ำ
เออ มันก็ใช้กำลังเยอะ มันก็จะกินน้ำมันกว่าวิ่งตามพื้นปกติ
เศร้าอันตะหนทางเลยเนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวไปลองเบิ่งเส้นทาง
ขึ้นเรื่อยๆ
ภาพยังสวย
แต่ก็น้ำมันเป็นบั้งไฟเลย
ยังบ่ฮอดอยู่ เบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้อง ทาง
ใกล้จะถึงองค์พระใหญ่แล้ว
นี่ไง วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนโรม โอ้ องค์พระใหญ่มานะ สาธุลูก นายเห็นไหมคะ สาธุ อย่างสวยอะพี่น้อง สวยมาก ทางนี้ด้วย โอ้โห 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 ไป บัดนี้สิพาไปเบิ่งชมวิวทิวทัศน์เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ หาที่จอดรถก่อน
ดูสิพี่น้อง มุมนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมาก ถ้าผู้ใดมาแล้วมาแวะเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ
เราก็จอดตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ อย่างสวยพุ่นน่ะ โอ้โห
อ๋อ สวัสดีพี่น้อง ผีเสื้อพี่น้อง แม่งผีเสื้อคือหลายแท้วะ
กินโดนัท กินเด้อ ยังเป็นแถวไปกินเด้อ เอาให้กินได้
กินก็กิน ถ้าอยู่บนรถเราชอบกินแล้วก็ทิ้งใส่รถ อยู่ข้างล่างนี่ต้องกิน
ดม กินเลย อย่าดม ถ้าไม่กินเอามาเก็บ
เอามา พ่อจะกิน
เอาไว้ให้เด็กน้อยกิน
เอามา
เอามาเก็บเร็ว
เอา พ่อสิกินนี่เก็บจังไหน
ๆ มันบ่ให้เจ้าดม
ให้มันกินจักก้อนเนี่ย ซิมเนี่ย
กินมันทอด อร่อย
มันความมันๆ ก็บ่อยากไป
มันก็มันเหมือนกัน
มันแต่มันแบบมันไม่เหมือนนั่น
ของทอด
อ่ะ พี่น้องเบิ่งมุมนี้ เบิ่ง มองจากภูเขาลงไปตาราง บรรยากาศโคตรดี ห้องน้ำทางโน้น เนี่ยจะเห็นบ่มีเถียงนาน้อยนี่ยังคักหมดเห็นบ่นี่ ตาเพิ่นนี่ละเถียงนาน้อยให้นั่งเล่นหมดเนี่ย โอ้ มานั่งเล่นชมวิวนี่คักปานหยังแล้วนี่นะ เนาะพี่น้อง ซื้อลูกชิ้นเนื้อหยังมานั่งกินฮอทดอกยามเว็น สวยมาก ประมาณนี้ภูมิมโนรม
หอม ดมมาแล้ว
โอ้ ยอดกระถินแม่ แม่เก็บยอดกระถินไปกินในเวียง มางามเลย
มีจระเข้ป่ะ ย่านนะ อ่างพญานาค
ฮวกคือสิหลายเนาะมันเนาะ แม่นอีหลีลูกฮวกพี่น้อง เห็นบ่แม่ เบิ่งดีๆ ลูกฮวกเต็มเลย เออ
ฮวกกบฮวกเขียด
อุ้ย มาส่วนเอานี่ก็แซ่บขนาดนี้นี่ พี่น้องเบิ่งดีๆ แล้วกล้องข่อยน่าจะบ่เห็นเลยว่ะ เห็นบ่ลูกฮวกนะ กบก็สิมีได้นี่ ยามนั้นกบฮ้องอบอบเอบเลย ว่าคนผู้ให้ไง หน้าดำๆ นี่ล่ะพากันมาเล่นอยู่วัดภูมิมโนรม มากราบมาไหว้เพิ่น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเพิ่น เพิ่นคุ้มครองลูกหลานเนาะพี่น้อง เพิ่นคุ้มครองลูกหลาน บรรยากาศสุดยอด หินอันนี้เนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติของมัน หินใหญ่ๆ เนี่ยมัน เอา เขาก็รู้อยู่ดอกว่ามันเกิดจากธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นแค่มาอยู่จั่งซี้งามนะ คนเฮาก็ปรับแต่งแน่แหละเนาะ เพิ่นก็จับใส่กัน เท่าสมัยตะกี้เนาะ เบิ่งยอดกฐินดูพี่น้อง สวรรค์ยอดกฐิน มานั่งหม่องสบายสบายใจพี่น้องเอ้ย
สถานที่สงบ
นั่งแล้วก็บ่ต้องคิดอิหยังหลาย ไว้ใจอยู่กับวัดกับวา แม่นาย
หอม ดมแพง แพง แพง ดมใจ กำลังใจ จากใจหนูขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ให้
ดอกกันยังเป็นงามพี่น้อง
รอแม่ด้วย
เป็นหม่องออกกำลังกายนะแม่นะพี่น้อง
รอน้อย เร็วๆ รอแม่นำแน่ เห็นว่าก็ได้ ย่างไปผู้เดียวอะนะ
มาเด้อ มาเด้อ มันนี่แม่นต้นบักยมบ่ มันนี่คือได้หรือบ่แม่น พี่น้อง ท้องฟ้าแหม ครึ้มว่าซั่นเลย <laughs> ครึ้มโลกเลย ใจ มันคือแล่นเอ็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้า
ประเทศลาวเนาะ